มา
เราหลบข้างทางเลยครับ
มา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 
แต่ดูเหมือนก็ได้มาหาเรานะ
มา จะรู้ไหมว่าเนื้อแกอร่อย
เราหลบเราหลบไกลๆเลยมันกลัว
เออ
เนี่ยขามันน้าเอ็มหลบมัน
ป้าป้าไปแซวมันเนื้อมันอร่อยมันมันมันร้องเลย
เออไม่ได้ตั้งใจหรอกอ้วนลูกก็หนูอร่อยทั้งตัวจริงๆอ่ะ ก็อร่อยอ่ะ
อย่าว่าเขาเขา
ว่าไงลูกว่าดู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 
คนที่เนี่ย เดินมาคุยด้วย
มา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 
ไปเลย
มาเร็ว
แม่วัว
คิดแล้วก็สงสารเราไม่น่ากินเนื้อสัตว์
เขาเดินมาดูจักรยาน
เอออย่าว่าเขาป้องแบบระวังภัยป่ะ
เลย
ไม่หรอกมั้งวะแม่วัว
ถึงจะกินผักได้ก็อยากกินผักไม่อยากกินเนื้อสัตว์เลยอ่ะมันเห็นแล้วสงสารจับใจ
อืม อุ้ย ก้มหัวนี่ ก้มหัว
เขาคงอยากเข้ามาจริงๆอ่ะพี่พี่ลองเดินเข้าไปใกล้อีกนิดสิเอาไม่ได้เหรอ
อย่าคิดว่าคนที่นี่เขาคุยกันนะ ไม่เอาผิดกลิ่น
ไปกลับเข้าฝูงไป